ค่อยลง
มันมีไฟลงเฮียเพิ่นนี่
มาพี่มาพี่เจ้าสิไปพุ่น
เฮียเขามาฟังผมเราเขาไปฟังหมดเขาฟังเลยก็ได้
เฮียอันนี้เหรอบัง เฮียยะ เข้าถึงมาเลยครับมันมีตัวเลยข้างล่างข้างล่างก็มีตัวเลย
เอาเดี๋ยวตัวเดี๋ยว
เฮ้ยมันน่ามี ตัวใส่ เดี๋ยวบ่
เจ็บมั้ย มือไปเหยียบยังปลาแห้งคนหนึ่งจะด้วยเอ้ย
ยาพารามา
ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวอาทิตย์พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น หว่านแหครับพี่น้องนะครับผม นะเบิ่งแหนี่พี่น้องครับผมเนี่ยถือว่าครับ โซ่พี่น้องมั้งเนี่ย โอ้ แหนี่ถืออัญญะพี่น้อง เอาค่อยๆขึ้นมาครับ ระวังปากกระแยงโอ้มันจะผือปากกระแยงครับจังหวะนี้นะครับ ปากกระแยงกระถือพี่น้องนะครับ กดปากกระแยงแล้วก็ ปลาขาวครับพี่น้องครับผม ครับ ก็จะมีอยู่สองท่าพี่น้องก็จะได้เบิ่ง กันไปทั้งสองท่าได้พี่น้องเด้อนะครับผมบางคนก็มีครับพี่น้องนะครับ ไปครับ
ไอ้แล้วก็สิเฮ็ดซอยเฮาอยู่ดอกคารามาดิ ว้าว ไม่เอาแป้นเอาอย่างมันดิ
ส่วนพิกัดกับลำน้ำเซินคือเก่าแหละพี่น้องนะครับผม
บนไฟล่าลุง
ลำน้ำเซินนะครับ สวดนะโอ้นักแหน ครับ
ว่ากันว่าจับเอง มา ดอกดอกมันก็
มาเบิ่งแหนี่ครับ
เขาเอามาตั้ง
เป็นจังไดพี่น้องฟังนั่น โอ้คุณครับผม ครับ
กันไปเอาห่างเลย
ถือว่าพอได้ปิ้งอยู่พี่น้องมันขึ้นจอมก็ คุณครับ พอได้ปิ้งพี่น้องครับผมนะครับสุดยอดครับผมอ้าว ครับไปแล้ว ทางกันจื้นจื้นนี่พี่น้องครับผมทางจื้นไปแล้วครับ ฟังผุนน้ำฟังนี่น้ำนะครับเป็นยังไงครับแหนี่ ที่นี่ขึ้นจอมไปตัวนึงแล้ว เอาปะ เฮ้ยโอ้พี่น้องเอา ทั้งปลากดทั้งปลากระแยงครับพี่น้องเอานะครับปลาขาวครับ เอาโอ้งามครับงามงามงามครับนี่ครับ ถือซ้ำนี่ก็พอได้ปิ้งนะพี่น้องนะครับผม บ่ได้มีโอกาสบอกภาษาไทยเลยพี่น้อง บ่ได้ว่าอะยะเลยเด้เนี่ยภาษาไทย นะครับรุ่นกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมนะครับ แหแพก็สิมีอยู่2-3แหครับชั่วโมงนี่ครับก็สิ นี่ครับแหแพ โอ้นี่ครับผม นะมารุ่นแหตะพ่อนี่ครับนี่แหนี่ก็คักกันนี่ครับนี่
นี่นะในของแท้เลยครับนี่
นี่ครับ
ถ้าเบิ่งแล้วเอาเป็นนี่
กับเบิ้งแหนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแหตะพ่อนี่ครับ ไปตึกที่บ้านไหนบ่เห็นท่าแม่ว่าโอ้เขาเจ้าญาติเอาเลยครับนี่แหเราครับ เอาไปสองด่างได้มาด่างเดียวนะครับ เอาแหไปสองด่างได้มาด่างเดียว ครับแหเราถึกดีครับเขาเจ้าญาติเอาเลยพี่น้องนะครับเนี่ยพ่อเนี่ย ยังยองไรสันว่าแต่พ่อว่า ถ้าเบิ้งรุ่นสรุ่นพี่น้อง ครับ รุ่นกันไปพี่น้องครับผมนี่รุ่นกันไปครับแต่พ่อครับตอนนี้แห แพ้กา รุ่นกันไปครับนี่ครับ ตอนนี้มี3แพ้ครับตอนนี้4แพ้ครับพี่น้องนะครับ โอ้ยครับพี่น้องครับโอ้เราคือขึ้นไปเถอะ ครับ พอไงพยกโซ่จากบาทเนาะแหมันหนักพี่น้อง ยกโซ่กับบ่ได้ปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า ยกโซ่เป็นหยังยกโซ่บ่ได้ครับลูกแหกับประมาณ8โลครับพี่น้อง8-9โล ประมาณ6โลมันก็หนักนะครับมันก็หนักได้พี่น้องนะครับปลา ไอแหมันก็ หันแหหนักแล้วก็ยกโซ่บ่ได้ครับคือเพิ่นก็เฒ่าแน่แล้วครับพี่น้องนะครับอายุสะพอก็สิประมาณราวๆ60นั่นแหละพี่น้อง มารุ่นแหนี่ครับพี่น้องครับใกล้ๆนี่ครับเอา เขาบ่เป็นจังได เอาพอได้ปิ้งพี่น้องเอา เอาครับผม เอางามอยู่ครับครับปลาขาวครับพี่น้อง นี่ครับผม คาดว่าหมูแรงนี่ปลาจะขึ้นอยู่แล้วพี่น้องครับผม ครับน้ำมันอยู่โตทรงโตดีๆก็สิคิดว่ามันสิไข่อยู่ครับ เหียฟังพุ่นครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นไงครับผมโอ้ได้ปิ้งคือกันครับพี่น้องนั่นครับ บ่ได้อายะเลยครับพี่น้องมีแต่ได้ปิ้ง <laughs> มาได้ซี่ละหาครับโอ้ถือ ตึกหลายๆบาทก็ถือว่าได้สิได้หลายได้พี่น้องครับบาทละ4-5 ตัวปลานี่ ปลาขาวนี่ประมาณใส่10 กว่าตัวโลครับน่าจะแม่นเพราะผมซื้อเขาเจ้าไปกินไป เมียบ้านเพราะว่า ไปนับเบิ่งประมาณ12-13 ตัวโลครับปลาขาวครับไปแล้วครับผมครับอ่ะ นี่ครับกับพอได้อยู่ได้กินกันดอกพี่น้องครับผมว่าแต่ดูแต่มันก็ได้กินได้อยากอยู่ดอกครับผมพอได้อยากได้กินอยู่ ครับ <laughs> เอาเลยครับผมเอาพอได้ปิ้งพี่น้อง ครับ เอา โอ้เพิ่นมานั่นเอาเหี้ยวนั่นเลยครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเฮ็ดไอ้นั่นเพิ่นทิมไอ้อิหยังก็คือนั่นทิมสมอลงครับพี่น้องสมอลง ตรงนั้นแหละครับว่านนั่นขึ้นนั่นนะครับ สองแหนี่ครับ เอาไปเบิ่งไอ้แหนั่นครับมันกำลังที่ดึงขึ้นครับนั่น เฮึบ เฮึบเฮึบ เฮึบ เฮึบเอา ประมาณ โลครับพี่น้องครับ ก็ได้ปิ้งครับผม
เออ นี่ พูดอย่างคนยกขึ้นมาอยู่
ขึ้นมาเลยพี่น้อง
แม่นแท้ครับแม่นแท้แม่นแท้
ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ๊บเอ๊บเอาก็ได้ปิ้งครับผม <laughs>
เดี๋ยวปลาห้องเลย ของเนี่ยเถอะ